สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภออู่ทอง เมืองโบราณ ตำนานทวารวดีของเมืองไทย ศูนย์กลางทางพุทธศาสนาและพราหมณ์ในอดีต พื้นที่กว่า 400,000 ไร่แห่งนี้จะมีอะไรน่าค้นหา มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง เราจะลองพาไปชมกันครับ อำเภออู่ทองเมืองโบราณมีร่องรอยการอยู่อาศัยของชุมชนตั้งแต่ก่อนสมัยประวัติศาสตร์ทำให้มีประเพณีของชุมชนที่เก่าแก่และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าอัศจรรย์มากมายครับ หนึ่งในนั้นก็คือสวนหินภูหางนาคเป็นสวนหินธรรมชาติที่มีอายุเกือบ 500 ล้านปีเลย โดยบริเวณนี้ในยุคก่อนเคยเป็นก้นทะเลมาก่อนครับ เกิดการยกตัวขึ้นของเปลือกโลก เกิดการกัดเซาะและแปรสภาพจนทำให้หินในบริเวณนี้กลายเป็นรูปร่างต่างๆก่อให้เกิดสวนหินรูปร่างแปลกตาที่กลายมาเป็นจินตนาการของผู้คนที่มาเยือนครับ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังได้ชมธรรมชาติที่สวยงาม มีต้นจันผาอายุหลายร้อยปี ต้นสลัดได ต้นพูดป่า ต้นจำปีป่า และต้นไม้หายากอีกหลายพันชนิดครับ ตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ตลอดเส้นทางจะมีสัญลักษณ์และเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยนำทางอยู่ตลอด เชื่อกันว่าที่เนี่ยมีประตูเมืองลับแล ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของคนอู่ทองอีกด้วยครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่อไปที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันก็คือพระใหญ่หรือพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักบนภูผาที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นอุทยานทางพระพุทธศาสนา และให้เป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดสุพรรณบุรี มีความสูง 108 เมตร ฐานกว้าง 88 เมตร หน้าตักกว้าง 65 เมตร อยู่ในพื้นที่ราว 100 ไร่ครับ ที่เป็นพื้นที่เหมืองหินเก่า และยังมีอุโมงค์ลอดเข้าไปด้านหลัง เพื่อปฏิบัติกิจในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกด้วย ที่นี่มีทัศนียภาพสวยงาม มีน้ำตกตามธรรมชาติ มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมเขียวชอุ่ม อุดมสมบูรณ์ให้นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อน และกราบไหว้สักการะร่วมทำบุญปิดทองได้ด้วยครับ
มันมาเหนือนากาเอ้ยมาเหนือบ้านถ้าผู้น้อยขี้ให้มันสิจอกแก่นตาดำนอนเนย
ที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดเขาพระศรีสรรเพชญาราม เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมเครื่องใช้โบราณของคนในชุมชน รวมถึงโบราณวัตถุอื่นๆที่ขุดค้นพบ มีทั้งโบราณสถานและโบราณวัตถุร่วมสมัย ตั้งแต่ยุคทวารวดีถึงสมัยอยุธยาเลยครับ เช่น ชุดของชาวไทยพวน พระพุทธรูปโบราณ จากสารตากะเหลว ลูกปัด ถ้วยชามและของใช้ต่างๆในชีวิตประจำวัน ในการเข้าเยี่ยมชมจะมีมัคคุเทศก์ชาวบ้านบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ในจุดสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์เนี่ยยังมีห้องแห่งความลับที่รอคอยให้นักท่องเที่ยวไปค้นพบด้วยนะครับ วัดเขาพระศรีสรรเพชญารามมีพื้นที่กว่า 120 ไร่ วัดแห่งนี้มีมาตั้งแต่สมัยทวารวดีหรือสมัยอู่ทอง มีอายุมากกว่า 100 ปี และที่วัดแห่งนี้ยังมีวัตถุโบราณสถานอยู่หลายอย่าง อาทิเช่น พระพุทธรูปปางต่างๆ มีเทวรูปจากนารายณ์เนื้อหิน เจดีย์สมัยอู่ทองบนยอดเขา1องค์ เจดีย์หมายเลข 5 และพระศิลาเขียวแกะสลัก ซึ่งเป็นที่เคารพของชาวอู่ทอง ด้านบนของวัดจะมีมณฑปพระพุทธบาทจำลอง แกะสลักด้วยศิลาเขียวธรรมชาติ สลักลวดลายมงคล 108 ประการ ในกรอบวงกลม เป็นรอยพระพุทธบาท ศิลปะสมัยทวารวดีตอนปลาย ที่ได้รับอิทธิพลศิลปะขนอม การสร้างรอยพระบาทนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านอกจากนี้ยังมีซากเจดีย์อยุธยา1องค์ที่สันนิษฐานกันว่าบูรณะมา2สมัย คือสมัยธราวดีและสมัยอยุธยา สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือศาลเจ้าพ่อพญาจักรศาลเจ้าใจกลางเมืองอู่ทองที่เป็นที่เคารพของคนในชุมชน มีจุดเริ่มต้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2400 ชาวอู่ทองได้พบเทวรูปลอยมาทางแม่น้ำจระเข้ 3,000 และมาติดกับพงหญ้าบริเวณตลาดอู่ทอง เป็นลักษณะหินศิลาแลงแกะสลักลายนูน จึงได้อัญเชิญขึ้นจากน้ำพร้อมทั้งก่อสร้างอาคารและประดิษฐานเอาไว้ให้ชาวบ้านมาบูชา ที่นี่จึงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนอู่ทอง นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วที่อู่ทองยังมีการท่องเที่ยวโดยชุมชน เป็นการท่องเที่ยวที่สร้างขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจกันของคนในชุมชน ที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ที่นี่คือบ้านดงเย็น หรือวิสาหกิจวนเกษตรบ้านดงเย็น คนในชุมชนดงเย็นมีการทำนาทำไร่ ปลูกผักปลอดสารพิษ ใช้แนวคิดแบบเกษตรอินทรีย์ เดินตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง ในปัจจุบันมีการจัดกิจกรรมทางการท่องเที่ยวไว้รองรับนักท่องเที่ยวมากมาย เช่นกิจกรรมการวาดภาพจากสีธรรมชาติ เป็นกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกสีต่างๆ จากดอกไม้นานาพันธุ์ในบริเวณบ้านดงเย็น เพื่อนำมาสกัดเป็นสีที่ใช้วาดรูป กิจกรรมนี้จะทำให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักพันไม้ ดอกไม้ต่างๆ ที่ให้สีแตกต่างกันไป เรียนรู้การผสมสีธรรมชาติ ฝึกสมาธิ และช่วยผ่อนคลายจิตใจจากงานศิลปะได้เป็นอย่างดี บ้านดงเย็นยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปทำกิจกรรมร่วมกัน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมของชุมชนอีกหลายอย่างที่สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนอู่ทองแห่งจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นกิจกรรมที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน ตอบโจทย์ตลาด และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เช่น การทำยารมหัวโตป้าต้อย ที่ได้คัดสรรสมุนไพรอันทรงคุณค่ากว่า 9 ชนิด ซึ่งได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานนับ 10 ปี เรียนรู้การทำกะละแมโบราณกะละแมของชาวไทยพวน สูตรโบราณต้นตำรับ ที่มีรสหอม หวาน กลมกล่อม เหนียวหนึบกำลังดี ที่ต้องใช้เวลาเคี่ยวเกือบ 1 ชั่วโมง นักท่องเที่ยวจะได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานตลอดการทำกิจกรรมหล่อเหรียญที่โรงหล่อวิเชียรที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้ลงมือหล่อเหรียญสมัยทวารวดีด้วยตนเอง โดยนำตะกั่วมาหลอมละลายให้ผู้เยี่ยมชมได้ทดลองหยอดใส่แม่พิมพ์ด้วยมือกันทุกคน สามารถนำกลับไปเป็นที่ระลึกได้ด้วย พบกับสินค้าจากชุมชนที่บ้านตำลึงหวาน ชื่อว่าตาลต้านตึง โดยจะใช้เปลือกไม้จากต้นตาลมาดัดแปลงให้สามารถรักษาบรรเทาอาการตึง อาการปวด ตามจุดต่างๆของร่างกายได้ และได้เรียนรู้วิธีการสานตากะเหลว เป็นของฝากกลับบ้าน ตากะเหลวเป็นงานสานของชาวไทยพวนที่มีมาแต่สมัยโบราณ ถือเป็นงานหัตถกรรมที่มีความสำคัญอย่างมากของชุมชน เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยพวนก็ได้ และนี่คือเสน่ห์ของการท่องเที่ยวโดยชุมชนครับ เที่ยวสบายใจปลอดภัยได้ความรู้กับระบบ CBT Tourist Service เป็นระบบที่ใช้การสแกน QR Code จากมือถือนักท่องเที่ยว เพื่อเชื่อมโยงไปยังแหล่งข้อมูลท่องเที่ยวณสถานที่นั้นๆครับ ระบบนี้ยังช่วยทำให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินกับระบบเสียงคุณภาพสูง ที่ช่วยบอกเล่าถึงประวัติความเป็นมา จุดสำคัญ และรายละเอียดต่างๆ ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเยี่ยมชม และทำให้นักท่องเที่ยวได้เห็นคุณค่า ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง และตระหนักถึงความสำคัญของสถานที่แห่งนั้น นอกจากนี้ยังมีการระบุตำแหน่งในกรณีที่นักท่องเที่ยวเกิดพลัดหลงในสถานที่ท่องเที่ยว มีเซ็นเซอร์ตรวจจับระยะการเข้าใกล้จุดอันตราย หรือจุดเสี่ยงต่างๆ และสุดท้าย ระบบ CBT Tourist Service มีการเชื่อมโยงกับกลุ่มร้านค้าในชุมชน เพื่อมอบส่วนลดสิทธิพิเศษต่างๆ อีกมากมายทำให้นักท่องเที่ยวได้ประโยชน์และมีความสุขกับการมาเที่ยวอำเภออู่ทองแห่งนี้อีกด้วย ส่วนข้อมูลที่ได้จากนักท่องเที่ยว ชาวบ้านสามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่างๆ ได้อีกมากมาย เช่นสำรวจความพึงพอใจ หรือพฤติกรรมต่างๆ ของนักท่องเที่ยว เมืองอู่ทองยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ที่รอให้นักท่องเที่ยวมาเยือน มาเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชน ชุมชนชาวอู่ทอง พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวเหมือนกับคนในครอบครัว เพื่อสร้างความทรงจำดีๆ เป็นของฝากกลับไป สุดท้ายนี้อย่าลืมไปเที่ยวอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับ